อุ้ยสายแล้ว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  โอ้ยวันนี้ฉันมาโรงเรียนตั้งเจ็ดโมงห้าสิบแน่ อุ๊ย เจอรุ่นพี่ด้วย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อือหือ ขอถ่ายใกล้ๆ มองกี่ทีก็หล่ออู้ รุ่นพี่จะเห็นเราแล้ว <laughs> รุ่นพี่ตาปลือ แบบเป็นบอมธนินเลยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับแป้งในเกม Yandere Simulator อีกเช่นเคยค่ะ แล้ว patch ในวันนี้นะคะโหยมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมานี้เองก็จะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะ เออฉันสามารถกินน้ำได้โดยที่ไม่ต้องถือด้วยนะคะ กล้ามเนื้อกรามฉันแข็งแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ต่อกันด้วยนะคะ ไอติมค่ะอืมก็มีไอติมขึ้นมาให้เรากินนะคะ เป็นอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปก็เป็นตุ๊กตารุ่นพี่นะคะ มีเหน็บอยู่ข้างๆตรงนี้โหยน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีเป็น devil นะคะแง่ ฉันน่ารักไหมคะ เห็นอย่างนี้น่ะ ฉันก็โฉดชั่วเหมือนกันนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะก็เป็นเฮนไตคอมแมน อุ้ยอันนี้เหมาะมาก เอาอันนี้เลยละกัน วันนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีคุณครูคนใหม่มาสอน ฉันจะลองไปแอบดูสักหน่อย ว่าคุณครูคนใหม่เนี่ยจะสวยแค่ไหนกันเชียวนะ อุ๊ย นี่ไงเจอแล้ว ถ่ายรูปหน่อย โอ้โห ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย น่าจะไซส์พอๆกับครูเงาะละมั้ง โอ้โหไม่จริงครูเงาะใหญ่สุด เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยถึงเวลาขึ้นเรียนกันแล้วดูเหมือนว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยจะขึ้นไปเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะห้องเรียนของเราอยู่ห้องเดิมค่ะตอนนี้เนี่ยก็มีโต๊ะนะคะแล้วก็มีคุณครูเสริมเข้ามาด้วย เอาละ นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู เอานะคะตอนนี้เราก็เข้าสู่การเรียนนะคะเราก็เรียนไบโอนะคะ เรียนไบโอเข้าไปค่ะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราสามารถขอให้นักเรียนนะคะตามเราไปที่ไหนก็ได้แต่ก่อนที่เราจะตามไปเนี่ยก็จะต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์ความสัมพันธ์กับนางฟ้าก่อนเมื่อกี้นางฟ้า ว่าไงเหรอมีอะไรกับแฟนผมหรือเปล่า อ๋อไม่มีหรอกค่ะ เชิญค่ะ ได้ข่าวว่านางฟ้านะคะเมื่อวานเนี่ยได้ไปส่งการบ้านให้กับรุ่นพี่แต่ว่าส่งกับมือด้วยนะ วันนี้เนี่ยเราจะลองมาถามเขาดูว่าเขาเนี่ยส่งการบ้านให้กับรุ่นพี่จริงๆหรือเปล่า นี่แผ่นใหม่ที่อัพผ่านมานะคะก็มีดาดฟ้าขึ้นมาเพิ่มด้วยสวัสดีจ้า พวกเราตั้งใจเรียนมากเลยฮู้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  อืม วันนี้ฟ้าสวยจังเลยนะ ถ้ามีหญิงสาวอยู่ข้างกายก็คงจะดี รุ่นพี่คะ หนูอยากอยู่ข้างกายรุ่นพี่มากๆเลยค่ะ โอ้โหรุ่นพี่เกือบเห็น นี่ เธอทำอะไรกับกางเกงในนั่นน่ะ เห็นไตคาแมนไง ไม่รู้จักเหรอ นี่ทุกคน วันนี้น่ะขากลับไปกินไอติมกันมา ไอติมเหรอไม่เอาอ่ะ วันนี้ฉันจะกลับไปดู YouTube ได้ข่าวว่าพี่zbingเขาอัพคลิปใหม่แล้วนะ <laughs> โฆษณาตัวเอง <laughs> นี่พวกเรา ได้ยินข่าวว่าคุณครูคนใหม่น่ะอึมมากเลยนะ ฉันน่ะรู้สึกว่าแบบ แต่ก็ยังไม่เท่าครูเงาะ แน่ แต่ฉันน่ะชอบเขาเหมือนกันนะ <laughs> อืม รอ รอคุณครูเผลอแล้วเราแอบไปส่องกระโปรงคุณครูกันหน่อยดีกว่านะ นี่ดูผู้ชายพวกนี้สิ คุยอะไรกันก็ไม่รู้ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่เราจะเคลียร์กับเยนนี่แล้วนะ นี่เธอ ได้ข่าวว่าเมื่อวานน่ะไปคุยกับรุ่นพี่เหรอ หืม ก็เปล่านี่ ฉันน่ะมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอมากมายเลยนะ เธอแอบชอบรุ่นพี่ของฉันใช่ไหม ก็ถ้าฉันชอบแล้วจะทำไม เอาล่ะ ตามฉันมาเคลียร์ที่ห้องหน่อยสิ ตอนนี้น่ะถึงเวลาเคลียร์แล้วนะคะ เคลียร์ปัญหาวัยรุ่น เคลียร์ใจ เคลียร์คลินิก เคลียร์รังแค ตามมาอยู่หรือเปล่าอีฟ้า นี่นางฟ้า มานี่สิ เฮ้ย เธอนี่ก็ยุ่งยากจริงๆเลยนะ รุ่นพี่เนี่ยเขาไม่ได้ชอบเธอหรอก เขาน่ะชอบฉัน แต่ว่าฉันดันมีแฟนซะแล้ว ว้าแย่จังนะ คนที่ฮอตก็แบบนี้แหละ อุ๊ยคุณครูยังอยู่ในห้องนี้อยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไปเอาสลิงนะคะ สลิงในห้องพยาบาล คุณครูคะ หนูขอยืมสลิงหน่อยนะคะ อุ๊ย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 เห็นเหรอ โอเค ยายนั่นเห็นเนี่ย นี่ตามมาเร็วๆหน่อย เราจะไปเคลียร์กันในห้องพละนะ ไม่ต้องเคลียร์อะไรละมั้ง ดูอีกก็น่าจะรู้แล้วว่าคนที่แปลกๆประหลาดอย่างเธอเอากางเกงในมาสวมหัวแบบนั้นน่ะ รุ่นพี่เขาคงไม่ชอบหรอก อย่างนั้นเหรอ นี่ มาเคลียร์กันให้จบก่อนสิ อุ๊ย อันนี้อะไรอะคะท่าก้มนอนขอร้องนะคะ นี่ตามฉันมาอีกหน่อยนะ อ่ะ เร็วๆแล้วกันนะ อืม แผนการของเรากำลังจะสำเร็จแล้วนะคะ เราจะล่อนางมาที่นี่นะคะ แล้วก็ฆ่าในที่มืด นี่เข้ามาตรงนี้สิ ได้ข่าวว่าเธอไม่ค่อยเก่งวิชาพละสินะ เอาล่ะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องปิดประตูก่อนนะคะ นี่เธอปิดประตูทำไมน่ะ ฮะ นี่บอกฉันมาสิ เธอปิดประตูทำไม ก็ ไม่มีอะไรมาก ฉันก็แค่อยากให้เธอไปนอนในที่สบายๆเนี่ย ตายแล้ว ผิดแผนนะคะตอนนี้เนี่ยแป้งได้ฆ่าเขาไปแล้วโอ้โหสงสัยเมื่อกี้เนี่ยดึงสลิงมาแต่ว่าไม่ได้เอายานอนหลับมาแน่ๆเลย ตายแล้วฉันจะต้องลากเธอกลับไปที่เดิม โอ้โห ฆ่าเพื่อนไปหนึ่งคนนะคะ ตายตายตาย นางตายเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลากำจัดศพซะแล้วหูยว่าจะเอากลับบ้านสักหน่อย อืม เอาละ ลากกลับไปนะคะ ระหว่างที่เราลากมานะคะดูแบบอีโรติกยังไงไม่รู้นะคะดู ขาก็พับแล้วก็เห็นกางเกงในด้วย ว้า แย่จังเลยนะคะดันผิดแผนไปซะแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าห้องเรียนกันดูดีกว่านะคะว่าจะมีเพื่อนคนไหนเนี่ยที่จะเป็นเหยื่อโชคร้ายนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะต้องเอาเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยกลับไปห้องใต้ดินให้ได้นะคะ เราจะเอาไปทำอะไรงั้นเหรอ <laughs> เอาไปทรมานไงล่ะ นะจ๊ะ นางเขียวช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม ก็ได้นะเร็วๆหน่อยนะ ไปกันเถอะ ว่าไงหรอ เอ๊ะ ฉันไม่เห็นฟ้าตั้งนานแล้วอ่ะเธอเห็นไหม ฟ้าหรอ ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ โอ้ย เมื่อวานฉันทำความผิดพลาดอันร้ายแรงไป ตอนแรกฉันกะว่าจะเอาทั้งสองคนมาทรมาน แต่ว่าแผนมันกลับพลิกผัน ฉันดันฆ่าพวกเขาไปซะแล้ว เฮ้ย วันนี้เหยื่อรายต่อไป น่าจะเป็นนางแดงเนี่ยนะ เอาล่ะพร้อมกันแล้วนะคะ ถึงเวลาขึ้นไปเรียนกันก่อน <laughs> เราต้องสร้างความแบบ อันนี้ก่อนนะคะมา โอเค เรียบร้อยนะคะ เอาล่ะตอนนี้เราเรียนวิชาเราแกร่งกล้าแล้วนะคะพอเราเรียนไบโอแล้วเนี่ย นางแดง สวัสดีจ้าแดง ได้ข่าวว่าวันนี้เพื่อนเธอสองคนไม่มาเหรอ อืมใช่ ฉันพยายามโทรหาเขาตั้งหลายทีแล้ว เออ วันก่อนฉันเห็นเขาไปที่ห้องเก็บลูกบอลเนี่ยนะยังไงเราลองไปดูไหมเผื่อว่าเขาติดอยู่ในนั้น เหรอจ๊ะ โอเคจ้า <laughs> แกไม่รู้อะไรซะแล้วนางแดง วันนี้แหละ ฉันจะทรมานแกให้สมใจ กลับเข้าไปนะ นี่ แดง ก่อนหน้านี้ฉันเห็นเขาอยู่ในห้องนี้นะ เอ๊ นี่เธอปิดเธอเธอปิดประตูทำไมอ่ะ อ๋อ ก็ฉัน อยากจะให้เธอหลับไปสักพักนึงน่ะ โอ้ดูกางเกงในนางแดงแบบสามร้อยหกสิบองศา เอาเลยค่ะ หลับตรงนี้สักพักนึงนะเดี๋ยวฉันไปเรียนก่อน อืม ต่อจากนี้นะคะเราก็ทำตัวปกติเลยค่ะแล้วก็ไปเรียนตามปกติ กลับบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะได้เห็นนางแดงนะคะอยู่ในชั้นใต้ดินของเราค่ะ เอาล่ะถึงเวลาเรียนวิชาต่อไปแล้วนี่นะ นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วฉันเนี่ยอดใจรอที่จะกลับบ้านไม่ไหวเชียว เฮ้ย สบายใจจัง วันนี้เนี่ย ได้เพื่อนกลับบ้านไปด้วยหนึ่งคน <laughs> ตอนนี้นะคะเวลาก็ถึงเวลาเลือกเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่เจ็ด แห่งการสังหาร เอ้ย อ้าว นางแดง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นบั๊กนะคะว่าเราจะเอาเพื่อนคนไหนมาก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้นางสีน้ำเงินกลับมานะคะ แม้ เป็นยังไงบ้างล่ะ อยู่ที่นี่สบายไหม หิวข้าวหิวน้ำหรือเปล่า <laughs> เธอต้องอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ เพราะว่าฉันไม่อยากให้เธอเข้าใกล้รุ่นพี่มากกว่านั้น เอาละ หลับให้สบายนะ เอาเลยค่ะ วันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ part หน้าเนี่ยเราจะมาฆ่าคุณครูกันนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยติดตามชมตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย บ๊ายบาย